สวัสดีครับพี่น้องพวกช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้อง มาแล้วมาแล้วมาแล้วศาสตร์พี่น้องมาแล้ว เอานึกว่าไปแล้วยังไม่ไปทีนี่ ยังไม่ไปอีกทีนี่ป๊าด อะไรนะครับ ทำไมว่าคนชายแดนอันนี้มันอยู่ใกล้อะไร
ใกล้เขมรช่องจอมไง
ช่องจอมบ่โอ้ช่องจอมเนาะ
เสียมเรียบ
เสียมเรียบเนาะ
เก้ากิโล
เขมรเด้ โซละออละออจะนับเนี่ยเนี่ย ละออจะนับเนี่ย
รอรอสวย
สวยละละลูก
วันนี้เนี่ยป้าจะดูหมอลำให้เต็มที่เลย
จะเต้นไม่ต้องดูลุกขึ้นเต้นเลยด้วย
ไม่ได้มันแก่
แล้ว
ไม่แก่ไม่แก่ใครว่าแก่แค่เกิดโดน
ยายไปไปเคยอุบลเนาะเขาจองไอ้นกน้อยเนาะ
เออ อืมสมัยก่อนบ่
พระไปไปวางเขาก็ดึงของยายออก
อืม บ่
แต่อุบลก็บอกจองแล้วจองแล้ว
นู่นกับเชิงอยู่นู่นนู่น
บ่กาบเชิงอยู่โซนโน่นบ่
ผ่าน จ้านู่นนู่นเลยไปอีกสองบ้าน
อื
ฮะไลฟ์สดบอก
ม
อันนี้มาทางมาจากปราสาทสุรินทร์
บ่ถ่ายคลิปถ่ายคลิปถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปทำไมอ่ะ
ครับถ่ายไว้ไงถ่ายให้พี่น้องสาวน้อย เอฟ ซี ดูไงว่านี่ทางนี้ก็มีทางเขมรสุรินทร์เราก็มีมาดูหมอลำ
นายยายอยากรู้
อืม อืม
นายนางเอกหมอลำ
นางเอกยังไม่มาเลยครับนางเอกยังไม่มาเลย นี่ครับมีแต่นางเอกคนนี้มา
จองแล้วค่ะ
เออชูนิ้วหน่อยชูนิ้วหน่อย
จะว่าเขาสวย
โพดโพเนาะ
รอน้องอุ๋งอิงนะคะ
อยู่ตั้งชลบุรียังตามมาดูชลบุรีก็ไปเล่นอยู่ไม่มา
นะ
ไม่ไปดู
นัด รักรักรัก
มีรอบนั้นที่จะไปเครือแล้วยกเลิกอ่ะรอบนั้นอ่ะตอนนั้นจะไปงานเครือ
ที่ไหน ที่ไหน
เครือสหพัฒน์
อ๋องานเครือนั่นเหรอ
ใช่ค่ะ
อ
หัวสืนามบินอ่ะตอนนั้นอ่ะ
ม
ว่าแฟนแฟนนกเนาะแฟนสาวน้อยเม็ดบ้านแพงค่ะ
แล้วพอที่นี้เขายก
ถ้าแฟนสาวน้อยมันดูไม่ยากเลยครับถ้าแฟนอุ๋งอิงเนี่ยดูไม่ยากเลย ดูตรงขอบตาขอบตาจะดำถามเขาได้เลย
ดูนั่นไงไอ้ทาง YouTube อะไรน่ะ
โอ้ทาง YouTube ทางยูทางคลิปบ่
ชอบชอบ
เคยเคยเห็นแต่
ชอบ
ดูตลอดเวลาน้องแต่งตัวไลฟ์สด
คนลาวก็ไปจองที่เนาะ
น่ารัก
น้อง
เดี๋ยวนี้เห็นเขมรไปจอง
อ๋อเวลาเขาไลฟ์สดเหรอ
ใช่ค่ะน้องจะไลฟ์สด
แกน่ารัก
โอ้พวกยายน่ะดูดูแล
สวยไหมน่ารักไหม
น่ารัก
ดูทุกทุกวัน
น่ารักไหม
น่ารักค่ะ
สู้เราได้ไหม
ในในในบอสโจ้น่ะ
<laughs> บอโจจะไม่มาเดี๋ยวก็มา เคยดูแต่ในคลิปในอะไรว่าเขาปูสาดปูเสือกันบ่
จ้า
ทีนี้มา
ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นนี่เพิ่งนี้
ทีนี้ตัวเองมาปูเองเลยใช่ไหม
ที่ตัวเองก็เลยทำตามเขาไง
อื
ทำตามเขา
ม ครับต้องทำนะแล้วคุณแม่ปูตรงไหนเนี่ย
นี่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 
ทำไมปูปูตรงหน้าลำโพงเลยบ่
โอ้เออไม่เห็นเอง
แรงไหม
มันดังไหมคะ
มันจะดังไหม
หูแตก
โน่นเขาจอปู
อืม
ไม่กลัวมันออกไปที่ไปเที่ยวนัดไปจองจอง
พายใกล้ดิจ้ะ
อืมโกไปเยอะลำบากแม่ผมแนะนำเลยใส่แพมเพิร์สเลย
ไม่ยายจะเอา
ใส่แพมเพิร์สดูหมอลำเลย อืม นี่เนาะ
ตรงกลางอ่ะ
ครั้งกลางกับครั้งเนาะ
ปูเสร็จแล้วก็กลับบ้านได้แล้วไปไปหาเขียนคิ้วทีนี้
ป้าบ้านยายแถวนี้เองไม่ได้ไกลที่ไหน
อ๋อ
นี่นี่นี่ติด
อ๋ออยู่อยู่ตรงนี้นี่เอง
นี่อยู่ตรงนี้เอง
โอ้ไปอาบน้ำได้ไหมเนี่ย
ไม่ถึงไม่ถึงห้าสิบ
หมอลำหมอลำสามร้อยคนเราไปอาบน้ำบ้านคุณแม่ไป นี่ครับเป็นมาปูสาดเอา สุดยอดสุดยอดครับ
พี่ใจกระมุมเนี่ย
<laughs>
ไม่ใช่กระมุมอะไรครั้งแรกนะมาจองที่
จะฟังจะแล้วจะจะฟังภาษา
เอาหรือว่ากลับกันแล้วจะไม่กลับกันอีกกันเนี่ย ยังเอาเสือมาปูอีกอยู่ตีเนี่ยนึกว่ากลับแล้วยังไม่กลับอีกบ่
ยังค่ะ เฝ้าก่อนค่ะ เดี๋ยวหาย
อืมทำไมต้องดมยาดมขนาดนี้ตัวเองฮะ
มันร้อน
มันร้อนเหรอ
ทำไมเอาเสื่อขาดมาล่ะ
พี่น้องมาบังศาสตร์ผู้สาวแล้วพี่น้องเด้อ <laughs> เดี๋ยวมาดูดิศาสตร์ผู้ใหญ่บ้านพี่น้องเบิ่ง
แบบนี้เลย
เอาให้คนสวยปูด้วยให้คนสวย
โอ้ยโพดโพ
อ๋อ อ๋อ หนูนั่งเสือผืนนี้ใช่ไหม เอ
โอเค
อ
มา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 ถ่ายรูปให้หน่อยมามาถ่ายรูปหน่อยชูนิ้วหน่อยเร็วมาเร็วเร็วอ่าชูนิ้วหน่อยชูนิ้วหน่อยอ่ะอันหนึ่งเร็วเร็วมาหน่อยเอาวันหนึ่งสองสวยจังเลยอ่ะมอเตอร์ไซค์คันนั้นสวยจังเลยพี่น้องครับมาเบิ่งศาสตร์ผู้สาวบ้านนั่นปราสาทเบงนะพี่น้องอันตอนนี้ก็ดีอยู่ครับมาเบิ่งตัวนี้
ตัดหมดตัดหมด
เออนี่ครับพี่น้องโพดโพอันนี้ได้ยังครับได้ที่หรือยังนี่
ยังเลยค่ะ ยังหาอยู่ค่ะ
ไม่ต้องหายากเลยครับตรงไหนว่างเอาเลยครับตรงนี้นะทำเลดีที่สุดนี่ วี ไอ พี นี่อืมแต่มันจะสำหรับผู้หญิงจะยากเนาะเวลาลุกขี้ลุกเยี่ยวเนาะผมแนะนำนะใส่แพมเพิร์สมาเลย <laughs> เอาคนเยอะแน่นอนอ่ะรับรองคนเยอะจริงอ่ะอีกไม่เกินชั่วโมงเต็มแท้
ถ้าไม่จองไม่ได้ได้นี่
confirm เลย ฮะ
ถ้าไม่จองไม่มีที่นั่งเลยได้นี่
ใช่ครับจริงๆอันนี้เรื่องจริงเนี่ยไม่
รอมารอมาทั้งปีเนี่ย
จริงเหรอ
จริง
ติดตามมานานแล้ว
โอ้ย เอฟ ซี สาวน้อยตั้งแต่อุ้งอิงเข้ามาเลยค่ะ
มาเข้าร่มหน่อยได้ไหมมาคุยกันสักหน่อยหน่อยเป็นคนที่ที่ไหนครับเนี่ย
คนหมู่บ้านอำเภอนี้แหละค่ะ
อยู่ปกติก็
อยู่อำเภอกาบเชิงอยู่บ้านโคกตะเคียนค่ะ
พออยู่กับเชิง เพราะว่าสาวน้อยเราไม่ค่อยได้มาเลยไม่ได้มาเลยแหละ
ไม่ไม่เคยมาเลยค่ะ ไม่เคยมีหมอลำหมอลำใหญ่มาลงเลยแถวนี้
จริงบอก
จริงค่ะ ปราบเซียนเลยนะคะ
ก็ดูแต่ทางโทรศัพท์ทางดูทาง
ปราบเซียนเลย
YouTube ทางคลิปอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ แต่ว่า เอฟ ซี ก็เยอะอยู่นะแถวนี้คน
โซนสุรินทร์เยอะอยู่นะ
เยอะ
แต่โซนนี้ยังไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าเพิ่งมาเท่าที่จำได้เพื่อนบอกว่าสิบกว่าปีที่แล้วมานะตั้งแต่วงยังไม่ดัง
ใช่ค่ะตั้งแต่ตั้งแต่พ่อสงกรานต์อะ
เคยมาตั้งนาน โอ
ตั้งแต่รุ่นนั้นนะ
้
ไม่เคยไม่เคยมีหมอลำใหญ่มามาลงเลยนะแถวเนี้ย
อื มแล้วทีนี้ก็พอดูหญิงใช่ไหมก็ยังแต่ยังไม่เคยดูจริงๆสักครั้งเลย
ใช่ พี่พี่ยังไม่เคยมาดูหมอลำแต่ว่าพี่อะติดตาม
อืม
ติดตามไปไปที่วัดหลวงปู่หมุนตอนนั้น
อ๋อ
พี่ก็เจอเบาตุ้ยตอนนั้นอะ
อ๋อตั้งแต่ผมไลฟ์สดที่ติดหนึ่งมาแรงเลยนะที่ลมพัดแรงๆตอนนั้นน่ะ
ไรใช่ใช่ใช่ ใช่ที่วัดหลวงปู่หมุนแล้วก็ไปไปพี่ไป
อ๋อ ไปเหรอ อ้าวจริงเหรอครับ
แล้วก็ไป
เอารู้จักบ่าวตุ้ยด้วยนี่หว่า
รู้จักอุ้ยพี่ติดตามตั้งนานแล้วสาวน้อยอ่ะ
เออ ครับ แต่ไม่เคยแต่เห็นตัวจริงน้องอยู่ใช่ไหม
เคยเห็นถ่ายรูปคู่กับน้องด้วย
ได้ถ่ายด้วยเหรอ
ได้ถ่ายได้ถ่ายคู่กับน้อง
อื มแล้วทีนี้วันนี้วันนี้จะได้ดูจริงๆครั้งแรกใช่ไหมนั่งดูอย่างเงี้ย
จริง ๆครั้งแรกค่ะ จริง ๆ ครั้งแรก
เอาตรงๆนะจะอยู่ถึงกี่โมงอะ
สอดแจ้งไหมล่ะ
บอเสื้อดัก
เออ
ขอชิถาเบิ้ง
อีหลีได้เลย
ขอชิถาเบิ้ง
สอดแจ้งสอดแจ้งบ่ล่ะ
ผมแปลกใจแต่ว่าทำไมบ้านนี้ตั้งสามสี่ภาษาแล้วทั้งมีทั้งอีสานทั้งลาวทั้งเขมรทั้งสวยเลยเหรอ
ใช่มันเป็นคุ้มมันเป็น มีลาว เขมรสวย
บ่
นี่ก็ไทยนะนี่ คนไทยได้นี่บ่แม่นคนเขมรได้นี่
เอาเอาเข้าไป บ่
ไทยสุรินทร์
เอา
สุรินทร์รอเรือชัดเจน
<laughs> แล้ววันนี้จะมาปูกับใครมาดูกับใครกับที่บ้านบ่
ที่บ้านค่ะ กับครอบครัวกับแม่กับน้องค่ะ
อื ม อ่ะ
วันนี้โสดค่ะ
ไหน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 ก็ไหนไหนก็คนที่นี่แล้วอ่ะ
วันนี้โสด ค่ะ
คิดว่าคนจะเยอะบ่อย่าให้น้อยหน้าเด้อ
เยอะ
มั่นใจไหม
มั่นใจ มั่นใจ
เจ้าหูว่าเจ้าภาพเพิ่นวางไหน
เพิ่นว่าจังได
ถ้าบอกว่าถ้าวันนี้ร้านแตกอะมื่นเขาว่างเพิ่นสิเอาสาวน้อยอยู่อีกเพิ่นว่า
ใช่ เพราะว่า เพราะว่าเจ้าภาพอ่ะแกเป็นแกเป็น เอฟ ซี เอฟ ซี
ใจคุยแล้วคุยเรียบร้อยน่ะเสียชินน่ะ
แกเป็น เอฟ ซี อยู่แล้ว
แมนเพิ่นบอกว่าทำมื้อนี้อันเนี้ยถ้าถ้าร้านแตกน่ะเราสิจ้างหมื่นเราสิจ้างสาวน้อยอยู่ต่อว่าซั่น
แม่น
คือไม่มีใครดูช่างจะดูเอง
เพราะว่าแถวนี้ แถวนี้อ่ะส่วนมากก็จ้างจ้างกันตรึมเนาะไม่รู้จักดูหมอลำ
เออแม่นบอกอ๋อกันตรึม
แมนกันตรึม
ผมก็อยากดูอยู่นะมันเป็นยังไง
โอ้ยเขาก็พูดแต่ภาษาเขมรน่ะเนาะ
อ๋อเหรอ เจ้าก็ฟังรู้เรื่องยังบ่
ฟังรู้แต่ว่าพูดไม่เป็น
อ่ะจริงเหรอ
ใช่ เพราะว่าเป็นลูกครึ่ง
อืมอ๋อ
กาฬสินธุ์กับสุรินทร์
<laughs> โอ้ยคน <laughs> อ่าเอาจากไหนก็ขอบคุณเด้อคุณมวลเด้ออ่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณอะไรค่ะ
ติดตามบ่าวตุ้ยได้เด้อ
ติดตามแล้วติดตามเป็นปีแล้ว
อืม
ติดตามตอนน้องอ่ะแหละ
บ่ อืมอืมยังไงก็เหมือนเดิมมาแหละเนาะเอา
ค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นหมออะไรหมอหมอนั่นนี่เนาะหมอ
นี่ยังไม่ได้เขียนเลยนี่เอากระดาษมาพร้อมแล้วเนี่ย
เออเจ้า ถ้าเจ้าเป็น เอฟ ซี สาวน้อยเจ้าจะรู้ว่าการวิธีการปูสาดจะต้องทำยังไง
นั่นแหละคอยมาแต่เช้าแล้ว
<laughs>
ตั้งแต่เวทีมาตันคอยมาแต่เช้าแล้ว
เออ อืม ครับครับอาเตรียม เอายังไงก็ได้ไม่ต้องไปตั้งใกล้ลำโพงโอ้โหแตกเนี่ย
ใช่แล้วล่ะคิดอยู่
แต่จริงๆแล้วถ้ามันว่างตัวนี้ได้นะมันมันดีเลยนะ
อยากอยากอยากจะตรงนี้แหละ ตรงเยเวอร์ลงมาพอดีเนี่ยน่ะ
ตรงเยเวอร์ต้องต้องประมาณนั้นน่ะ
<laughs> ตรงตรงเยเวอร์มาพอดีเนี่ย
แต่ผม แต่ผมว่าคนต้องเต็มด้านหน้ากล้องใช่ไหมเต็มเลย เนี่ย
ใช่ไหม
ตรงตรงเยเวอร์น่ะได้ตรงนี้เลยนี่ นี่ ตรงนี้นะ ได้เลยนี่
ใช่ไหม
ใช่พอดีเลย
เอาข้างหน้าเลยนี่
อันนี้เอากะเอาหน้าพวกกล้องเขายืนซะน่ะได้ ตรงนี้พอดีเนี่ย
เผื่อคนลำเนาะ
ใช่นั่นแหละ
เผื่อคนเขาเต้นเขาฟ้อน
พอดีตรงนี้อ่ะพอดีเลยจริงๆ
นั่นแหละ บ่แมบ่แมนของเขาบ่นี่บ่แมนของเขาบ่จองไว้
วี พีเลยเนี่ย ไม่รู้แต่ค่าบอกมาค่า วี พี สามร้อย
โอ้ยเดี๋ยวให้มาอะไร
<laughs> เดี๋ยวขึ้นถ่ายน้องบนเวทีนะเอาบอหยอกบนโน้ของมวลนะ
จ้าหูยู
เอาปูเลยปูเลยเดี๋ยวรถจนก็ออกแล้ว
ดูทุกคลิปดูทุกคลิปของบ่าวตุ้ย
ครับผม ขอบคุณครับเอา
ทุกคนในวงสาวน้อยดูทุกคน
ครับผมเอาสู้สู้สู้ๆ
โอเคค่ะ
ครับผมนี่ครับพี่น้อง
เดินทำไมไม่ต้องตรงกลาง
นี่ครับอีกไม่เกินชั่วโมงหนึ่งเต็มแน่นอนครับล้านเปอร์เซ็นต์เต็มแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ อัญญาแท้เต็มแท้
หมื่นเปอร์เซ็นต์
หมื่นเปอร์เซ็นต์
โอ้ยสองพันเปอร์เซ็นต์
นี่
เซน อ่าก็บัตรเขียนชื่อต้องลงแล้วไง
นี่
เอายายสมขายทำไมอ่ะ
ตอนแรกคิดว่าเหมือนจะไม่มีคนนะจริงๆแล้วโอ้ เดี๋ยวสักพักหนึ่งคนแตกแตกสวดๆมาใส่คนนี่ อืม
อ๋ออย่ามา
แม่
เสื้อมันไม่ไม่มันไม่มีน้ำหนักแล้วมันปิ้วเราหาที่นอนไม่ได้
แม่ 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 ผมถามอะไรหน่อยได้ไหม
จ้ะ
แม่จะมาสร้างอะไรมีค้อนตีด้วยเหรอ <laughs> โพด
จ้องแบบจ้องแบบอย่างนี้เลยไง
โพดโพโพดโพ
จ้องแบบเอาเชือก
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามากับเดี๋ยวเรามาวู้
อ
หาที่เดี๋ยวดูเดี๋ยว
ืม ครับครับ
จ้องจ้องแบบมีเชือกกั้นว่า
อืม
ว่าที่ถ้าใครจะทานอยู่แล้ว
นี่ครับ เอา
อยู่นั่นมันอยู่ใน
กลับได้แล้ว กลับได้แล้ว
กลับเราจะอยู่นี่เลย
กลับได้แล้ว กลับไปเขียนคิ้วก่อนเขาลงมาใหม่ ร้อนไหม
กลับไปเลยเนี่ยไม่ได้มาดูแล้ว
ยืมกระโปรง
ร้อนไหมนี่
แน่
ร้อนมากเลย
เดี๋ยวกลับไปเลยไม่ได้มาดูแล้วค่ะ
จ้าเอาจริงเหรอ
แต่ยืมกระโปรงหางเครื่องมาใส่อ่ะ
สวัสดีครับอืมเอามันจนยันแสงด้านนี้มา
มันย้อนแสง
แสดงว่าคนติดตามเนี่ยนี่ เนี่ยติดตามบ่าวตุ้ยแล้วเนี่ย ใช่ไหม
อุตส่าห์เงียบๆแล้วนะ
อืม ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
อุตส่าห์เงียบๆแสดงว่า เอฟ ซี ของแท้เลยนี่ <laughs> ครับผมคนครับ เอาครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สำนีพี่น้องคลิปหน่อยพอไหมครับเพิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหมอตุ้ยลำเพลิน Official ด้วยพี่น้องเด้ออย่าลืมให้กำลังใจกันที่ บ้านโรงเรียนบ้านปราสาท เบงตำบลกาบเชิงอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ ครับพี่น้องไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ